และหลายฝ่ายก็เดินหน้าแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์หมิ่นเบื้องสูงนะครับ พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและผู้ก่อตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดินได้เข้าแจ้งความกับตำรวจกองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.เพื่อขอให้ดำเนินคดีกับบุคคลและกลุ่มบุคคลที่กระทำผิดฐานหมิ่นเบื้องสูง พลตรีนายแพทย์เหรียญทองกล่าวว่าได้นำหลักฐานเป็นคำพูดคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่พฤติกรรมการหมิ่นเบื้องสูงทางสื่อออนไลน์ของบุคคลและกลุ่มบุคคลเหล่านี้ไปมอบให้พนักงานสอบสวนแล้วรวมถึงแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมด 9 คดีกับผู้กระทำความผิดทั้งหมด 8 ราย ซึ่งกลุ่มบุคคลทั้งหมดที่ต้องการดำเนินคดีนั้นได้แสดงพฤติกรรมอย่างชัดเจนในการกระทำความผิดหมิ่นสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ทั้งภายในและภายนอกประเทศสร้างความเข้าใจผิดและสร้างความแตกแยกให้แก่ประชาชน ขณะที่เครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติได้นำหลักฐานทั้งภาพถ่ายข้อความใน Facebook และตามเว็บไซต์ต่างๆที่เข้าข่ายหมิ่นเบื้องสูงของบุคคล 8 คนไปมอบให้กับตำรวจกองปราบปรามเพื่อเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีเช่นกันครับ